ครับผมก็สวัสดีนะครับสวัสดีพี่น้องสุขผู้สุขคน คลิปนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมา ทบทวนนะครับตัวเลขทั้งหมดที่ได้ลงให้เนาะ อันนี้เป็น2ตัวล่างนะครับแต่ว่า2ตัวล่างเนี้ยผมจะลงตั้งแต่วันที่3มกราคมนะครับลงแต่วันที่3แล้วล่ะ นะไอ้ที่ว่า <coughs> ลงเป็นล่างก็จริงนะครับ4ชุดนี้นะเห็นไหม นะครับ4ชุดนี้นะ ให้ซื้อทั้งบนทั้งล่างนะครับติดไว้แล้วก็กลับด้วยนะครับซื้อบนซื้อล่างแล้วกลับตัวด้วยนะครับ4ชุดนี้สำคัญ นะครับเป็น ชุดสำคัญจากทางช่องเลยล่ะ นะครับ73นะ73 37 39 93นั่นแหละ87 78แล้วก็12นะครับ ให้ซื้อบนล่างนะชุดนี้4ชุดนะครับติดไว้บ้างเล็กน้อยก็ได้นะส่วนตัวแล้ว4ชุดเนี้ยถึงแม้ว่ามันจะ ไม่ได้จับตามสูตรเท่าไหร่นะครับแต่มันมีที่ไปที่มาของมันอยู่นะครับ ซึ่ง จะว่าไม่มีที่ไป ที่ไปที่มาก็ไม่ใช่มันก็อยู่ในมันเด่นอยู่ในเลขล่างอยู่นะครับ มันเด่นอยู่ในเลขล่างอยู่แต่ว่าเลข5เลข6เลข7ผมไม่ได้จับนะเลข5เลข6ผมไม่ได้จับนะ สูตรนี้รู้สึกว่าจะจับอยู่อีกใบหนึ่งนะครับ แต่ที่แน่ๆก็4ชุดนี้ นะให้ซื้อติดทั้งบนทั้งล่างนะครับ ผมจับ2ชุดนี้อยู่มั้ง นะ เนี่ยไอชุด ล่างนะครับ เอาเด่น5 5 6 7กับ8 9 0มานะครับเอา5 6 7กับ8 9 0มาก็คือเอา2สูตรนี้มานะครับแต่2ตัวมาตัวนั้นนะครับ จับเป็น73ตรงนี้นะครับ73หรือว่า2สูตรนี้มันเป็น87ผมก็จับอยู่ในนี่3 9อย่างนี้นะครับ หรือ1กับ2จะมาอีก1 2 2 1นี่ออกไปบ่อยแล้วนะเหลือ1 2นะครับ อันนี้เป็นเลขล่าง บนล่างนั่นแหละให้ซื้อบนล่างนะ4ชุดนี้ แต่ถ้าว่าจับคู่ล่างผมจับคู่ไอ้พวกนี้นะครับ59 50 69 60 78 79แล้วก็70นะครับสลับเลขล่างนะ แคปไว้ก่อนตัวนี้แคป นะครับแคปหน้าจอไว้ นะถ้าแคปไม่ทันก็ย้อนเอาย้อนดูเอาอันนี้ก็ให้แคปหน้าจอไว้นะครับ นะ แคปหน้าจอไว้ เดี๋ยวเราจะไป เลขบนกันนะครับโอเคเนาะเลขล่างเรียบร้อยเนาะ แล้วเราจะไปดูเลขบนกันนะครับ เลขบน นะ <coughs> อันนี้เป็นเลขบนนะ ครบ3ตัวบนในช่องนี้นะครับ9 4 6 1 3 8หรืออย่างน้อยๆนะครับอาจจะติด2ตัวถ้าไม่ครบ3ตัวนะเพราะว่าปกติมันก็เข้ามาอย่างนี้ นะ หลักร้อยนะครับเราชนกันที่2กับ3ไม่รู้ ตัวชนมันจะมาหรือไม่ก็ลองดูนะครับ หลักร้อยชนกันที่2กับ3หลัก10เราใช้ตัวเดียว สูตรเดียวนะครับ ก็คือ4 3 4 5 6 7 8แล้วถ้าคิดตามเลขคู่คี่มันยังคงเป็นเลขคู่ แต่ตามที่เคยได้ทำให้นะครับไอ้เลขคู่นั้นมันมาถึง11งวดติดแล้วนะครับ เลขคู่หลัก10เนี่ยมาถึง11งวดติดแล้วมันจะมาหรือไม่นั้น จะมาต่อหรือไม่ ก็ไม่มีใครรู้นะครับ หลัก10คือ3 4 5 6 7 8ตัดเลข5นะครับ หลักหน่วยนะครับ3 4 5 6 7 6 7 8 9 0 1นะครับถ้าจะเอาตัวชนก็คือชนที่6กับ7นะครับ หลักร้อยชน2กับ3หลัก หน่วยชนที่6กับ7นะครับหลัก10นี่เอาไปทั้งหมดนะ จะ ครับจะเอาไปทั้งหมดนะครับ แต้ม นะครับแต้มรวม2ตัวบน1 2 3 4 5อ่ะ ชุดนี้จับจากเลขวิ่งนะไอชุดนี้ จับจากเลขวิ่ง3สูตรนะครับ3 8 5นี่ หลักหน่วยมันก็มีเลข5อยู่แต่ว่ามันไม่ใช่ตัวชนนะครับมันไม่ใช่ตัวชนอาจจะเป็น3 8 5เม็ดนี้ก็ได้นะครับไม่รู้เหมือนกันนะ ถ้าจะว่าเม็ดเดียวมันจะมาไม่มาไม่รู้ เพราะว่า8หลัก10นะหลัก10เรามี8หลักร้อยเรามี3แต่ หลักหน่วยนั้นเราก็ยังมี5อยู่แล้วมันเป็นเลขวิ่งนะครับอาจจะเป็น3 8 5ตัวนี้หรือเปล่านะ อันนี้เป็น2ตัวบนนะครับ2ตัวบนที่คัดออกมาจาก ชุดโครงสร้างแล้วนะครับ เนี่ย คัดออกมาจากชุดโครงสร้างแล้วจะมาตัวไหนไม่รู้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ อันนี้ก็ให้แคปหน้าจอนะครับหวยออกเขาว่ากัน อันนี้เป็น3ตัวบนชุดใหญ่นะครับ อาจจะตรงอาจจะโต๊ด ไม่รู้ นะ ไม่มีใครรู้ว่ามันจะออกตรงออกโต๊ดแต่อยากให้ <coughs> ดูว่า เดี๋ยวผมจะเอา385มาใส่นี้ด้วยนะ เอาตัวนี้ แต่เลข5หลัก อะไรนะหลักหน่วยใช่ไหม หลักหน่วยเราชนกันที่เลข6กับเลข7ถ้าจะเอาชนที่6กับ7มันก็มี3 6 3 7นะครับ3 7 8 7นะมันถ้าเอาจะเอาชนจริงๆมันก็มีอยู่4ชุดนี้ เนี่ย4ชุดนี้นะครับถ้าจะเอาชนกันจริงๆถ้าจะเอาเฉพาะตัวชนนะ2 3 6 2 3 7 3 3 7 3 8 7นะครับ ถ้าจะเอาตัวชนแต่ส่วนตัวผมชอบชุดนี้369กับ269นะครับแล้วก็278นี่แหละ278 378นะ87ก็คือ จุดเด่นนะครับ43มันเป็น7แต้มเนาะแต้มมาเลย241 369มันจะเยอะหน่อยนะ มาไม่มาไม่รู้นะครับคาดว่าจะอยู่ประมาณนี้ ชุดตัดนะครับสำหรับชุดตัด ก็ให้แคปหน้าจอนะครับชอบชุดไหนจัดชุดนั้นไม่ได้ให้ซื้อทุกตัวนะหรือท่าน ไหนที่มีทุนหน่อยก็ลองติดไว้นะครับเพราะว่าคัด มา อย่างดีแล้วล่ะ นะ หรือนะครับอันนี้เจ้านี้สำคัญอีกเหมือนกันชุดโครงสร้างของเรานะครับ นะ ไม่ได้ให้ซื้อทุกตัวนะแต่ว่านะครับ ซื้อยังไงก็ได้นะครับให้อยู่ภายในนี้ นะครับพี่น้องจะถูก นะเพราะว่าสถิติมัน ปีที่แล้วนี่หลุด2ครั้งปีนี้หลุด1ครั้ง นะครับ ปีเนี้ยปี68เนี่ย ยังไม่หลุดนะครับงวดแรกเข้าบนล่างเลยนะครับแล้วปีที่แล้วเนี่ยหลุด1ครั้งปีก่อนนู้น นะ เอาใหม่นะปีก่อนนู้นหลุด2ครั้งปีที่แล้วหลุด1ครั้งปีนี้นะครับ อันนี้เป็นงวดที่2เพราะว่าหวยออกวันที่2กับวันที่17เนาะงวดที่2ให้นะครับซื้อยังไงก็ได้ให้อยู่ภายในนี้ ถ้าพี่น้องจะสังเกตตัวแดงนะครับสังเกตตัวแดง ที่ผมติดไว้เนี่ยไอชุดสำคัญมัน4ชุดนะครับก็เหมือน นั่นแหละที่ผมให้ดูตอนแรกนั่นแหละ นะ อย่างน้อยๆนะถ้าไม่ซื้อ ตัวไหนเลยนะครับจัด4ชุดนี้แหละ ไปกลับบนล่างนะครับ นะ ก็ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็คงจะลาไปก่อนนะครับมาให้กำลังใจเดี๋ยว บ่าย 3:30นะบ่าย 3 โมงกว่าๆก็รู้เรื่องแล้วล่ะวันนี้นะครับว่าที่เราทำกันมานั้น สูตรไหนจะอยู่ต่อ สูตรไหนมันจะหลุด นะครับ เอาอย่างนี้แล้วกันนะบนบวกล่างกลับตัวด้วยนะครับ ชุดนี้สี่ชุดนี้นะ ก็โอเคนะครับ เดี๋ยว ถ้ายังไง หวยออกเรามาคุยกันอีกทีหนึ่งสูตรไหนจะอยู่สูตรไหนจะเดินต่อนะครับ ก็ ไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ